ไม่
แตก
กูยิง
เอาเหรอยิงแค่
กูยิง
ยิงแล้วเหรอ
ขึ้นมาเร็ว โอ้
รัวๆปูนแบบว่าโป
ทำไมง่วงไม่นอน
จ้าหนุมานกำลังไป
เฮ้ยปูนอยู่ในเมืองปูนอยู่ในเมือง Let's go
ไปแล้วไปแล้ว highway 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 บนด้วย
เฮ้ยลุงแล้วลุงเปิดยังไงวะได้ยินทำไมผมไม่เห็นได้ยินใครเลยวะ
อะไร
ลุงรู้ได้ไงว่าไฮเวย์
ไปแล้วสองคันนะ
กูเห็นมันโดดนี่ไง
ไล่อิตาลีไล่อิตาลี
ไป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 
ล่า32อะไร
ไวกว่านี้
คดี
ไวกว่านี้
เอ้ยคราวนี้ต้องเอาให้ซุนคราวนี้ต้องเอาให้ซุนอิตาลี
แค่ผ่านรถยางแตกกูพูดแค่นี้
โอเครู้ว่าไงผมว่างั้น
ขอผ่านรถคือยางแตก เดี๋ยวกูยิงกันเองซะนี่
ซ้ายหลังแตก
ไอ้นี่อยู่ปูนตำรวจก็ได้อยู่ปูน
อยู่ปูน
ตำรวจก็ได้เฮ้ยเฮ้ย
มันดิฟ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  ไปตรงไปตรงไปตรงไปอย่าชนมันอย่าชนมัน
แตกหนึ่ง
หน้าขวาแตก
ขวาหน้าแตก
ก็คือไล่เหมือนกันมากอะ
ไป
ขวาหลังแตก
ขวาหลังแตก
ซ้ายหน้าหรือซ้ายหน้า
มันจะลงมันจะลง ไม่ลงน้ำไม่ลงน้ำถนนถนนเฮ้ยสวย
เฮ้ย
แตก น่าจะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เหลือซ้ายหน้าครับ
แตก
ซ้ายหน้าแตกยิงคน
แตกครับเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันเตรียม ผมใช้บ่อยแผนเนี้ย
ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะ
กระจกมันไม่แตกยิงแล้วมันไม่หล่น
ไงเขาต้องโดนจับเชื่อผมเนี่ย
ต้องโดนคนขับโอ้ยชน
ผมยิงโดนดอก
โดน
ลงไปจับเลยครับ
โดน
ล็อกเลยครับ
จับแล้วครับจับแล้ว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  จับแล้วครับ จับแล้ว
ยิงซ้ำเลย
มึงอะเอายังไงดีคุณสนิม
โอ้ยเกิน
มีปูนซีเมนต์2ถุงครับ
จากกูบอกแล้วลุงไงมันก็เตะ
เอาไปสร้างบ้านออกมาแล้ว
ไม่ปูมึงเต็มจมูกแล้วนะเมื่อกี้มันจะเต็มจมูกแล้วนี่มึงขาดแคลนอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็ใช้แป้งไอ้ยี่นี่ใช้ปูนด้วย
โอ้ยแม่ง
ผมบอกแล้วว่ามันสูบผมพูดกับลุงแล้วใช่ไหมผมบอกหมดแล้วว่ามันสูบมันสูบลุงไม่เชื่อ
ขอลูกคดีเบาๆนะครับขอลูกคดีเบาๆ
อ๋ออยู่ที่ดุลพินิจของผมนะครับ
เย้จัดไปลุงว่าไป
พี่คิดทำคดีผมเถอะ
No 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 no
ไม่เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปหลักฐานแล้วก็นี่แล้วก็ให้ลุงรามทำ
ลุง
เอาลงสิอย่ายิงอย่ายิง
ลากมาเท่าไหร่
ถ้าไม่หยุดเดินผมจับตาย
โอเคลุงยึดของไปได้เลยครับแล้วก็ทำคดีเลย
เรียบร้อยครับ
ทำคดีเดี๋ยวนะต้องหา อันแรกเป็นเวลาเอาไปสัก
แรกเป็นเวลา
ไอ้ดอมโดนเท่าไหร่
ไอ้ดอมโดนเท่าไหร่
ถามพวกนอกก่อน
ดักล่างได้ดักล่าง
ดอมโดนเท่าไหร่ครับ
ดอมโดน10ครับเอา10ก็ได้10ก็ได้
10 10 10เอาสัก9ได้ไหม ตามไปดอมไปเมื่อกี้1 นาที
ยังไงเหินใหญ่ไหม เอา
ไปลูก เฮ้ย
อุ้ย
เจอนะครับเจอนะครับ
ไอ้มัน
เป็นโดโน่สีเขียว
เหมือนรถกู
น่าจะรถลุงแหละ
อยู่ตอนนี้อยู่ก่อสร้างครับ
อยู่ก่อสร้าง
ชมพู
กำลังไปอะไรชมพูวะ
เอ็ดชมพู น่าเจอน่าเจอ
กำลังจะเลี้ยวไปทางแลนด์มาร์ค
ตรงไป
อาเจียว่าไงอาเจียว่าไง
ตรงยาวขนาบข้างขนาบข้างไป
โอเค
ไปขนาบข้างหลบหลบหลบโอ้ยบังบังโอ้ยบังเฮ้ย เอออย่าบังครับ
เอาเฮ้ยทำไมขวาหน้ามันอึดจังอ่ะ
ไปไอ้บุญเรืองชิดขวา ไอ้เกวียนซ้ายก็ยังไม่แตกซ้ายหน้า แตก
แตก
ขวาหน้าแตกขวาหน้าแตก
แตกแล้ว
ฝีมือผบ.ราม
ไอ้สมิธเบิกเรือชัวร์ดูอย่างทรงอ่ะ
ไม่ตายได้ยังไม่แตกใครบอกแตกกับไม่แตกนะ
แต่หน้าแตก
แตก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 หมด
แตกเบิด
คนแม่เลยวะ
ชนต้นไม้ชนต้นไม้ ยิงโดนมันไม่ล่วงครับ
มันขับรถ
จอดเดี๋ยวจะลดค่าปรับให้ครึ่งหนึ่ง
ล่วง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 
ล็อกด้วย
อย่าบ้า
ลุกจะ สวย
รู้เรื่อง
โอ้ยขับนานๆกันนี้ก็ไม่ได้
เดี๋ยวไปใหม่
ไปลง
มึงลงก่อนดิ เฮ้ยออกไปดิ
ซุนทั้งตำรวจทั้งโจรไอ้เหี้ย อยากได้รถก็ให้ช่างมาซ่อมจ้าลุง
กูแม่นป่ะ ฮะสมิธ
โอ้
หนึ่งหล่อสองหล่อสามหล่อ
ยิงครั้งแรกแม่งแตกไป2 ล้อเลยไอ้เหี้ย
ลุงก็เปิดกุญแจมือ ลุง
ขายยาหลังสอนอเลย ขายยาหลังสอนอเลย
ลุงเปิดกุญแจมือมาก่อน
มึงไม่คาดเบลวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูดิ
เฮ้ยอุ้มไม่ได้หลบดิ
อุ้มมันนี่อยู่ดิ
แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
รู้ เดี๋ยวหนูขอหมอแป๊บ
ไอ้จี้ลบ
ไอ้ลุงหิวปูนนะไอ้ลุงหิวปูนนะ
ปูนหนึ่งถุงก่อนหน้ายึดแก๊ป
ลุงจริงๆมันยังยึดไม่ได้แล้วเนี่ย
แล้วทำไม
ไม่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยน ไอ้เหี้ยเปลี่ยนกฎสอนอให้หมด ไอ้บุญเรืองมันรู้
ก็เสียงบอ ก่อนแบบรัวๆเลยอ่ะ ข้างนอก
มันตกด้านล่าง
ผมว่า
ผบพูดเยอะโคตรนักเลงเลยว่ะผบโคตรนักเลงอ่ะ
ไปเร็ว
เอ้ยเขากำลังจะขึ้นเขากำลังจะขึ้น
จังวะ
คอมเมนเหลืองคอมเมนเหลือง
โคตรเหลือง
ไหนงานไปไหนแล้ว
มอบไหมฮะมอบไหมฮะ
ขึ้นรถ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 ไปเลยขึ้นรถไป
ขึ้นรถ
ยังไงครับยังไง
ให้หนีให้หนีไปให้หนี
ไม่เอาหลบ
ไปไม่เอาหลบหนีไปไป
ไม่เอาหนี
ไปผมให้คุณ อย่าแตกหนึ่งล้อ
ยังไงหัวไหล่
โอ้ไอ้บุญเรือง
อีกหนึ่งล้อ
มึงไม่ให้เขาเล่นนะ
อีกหนึ่งล้ออีกหนึ่งล้อ ผมบอกแล้วนะผมไม่เอาหลบหนีคุณไม่หนีเองหลบหนีไป
เขาเล่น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 ให้เขาเล่น
อยากแตกสองล้ออยากแตกสองล้อไป
ยังไงมาทางไหนอะ
ลงไฮเวย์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 
ไม่สนุกเลยโอ้
โอ้สีเหลือง
อีกหนึ่งล้อ
ไอ้บุญเรืองมึงยิงเขาทำไม
หลังโรงพยาบาล
หายแล้วหายแล้ว
ไปเร็วไป
โอ้โห
ให้เด็กสอง ให้เด็กสอง
ไปไม่เป็น
โอ้โหไม่ยอมยอม
กูอย่างชอบเลย
หลบได้
ตลกตลกตลก
ตลกตลก
อุ้ย
หน้าโกก อุ้ย ทำอะไรเจ้าหน้าที่พนักงาน
เอาไงลุง
ปูนสองถุงขยี้ด้วย
เฮ้ยขับรถขับไปสอนอ
เฮียเหมือนหุ่นเป็นลูกค้าง
เฮ้ยโคเมตมันเฮี้ยจริงถ้ามันโดนน่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะลุงอะเถียงหนู บอกว่ากูจะเอาโคเมตไปจกมึงจะทำไมสักพักหนึ่งเปลี่ยนรถเลย
ก็ไม่เคยโดนยิงมันเลี้ยวดีอะ
แต่พอโดนยิงแล้วมันก็หมุนไงลุงสะบัดเลยเป็นแม่งูเลยอะ
ตอนเช้ามีใครอยู่หรือเปล่า บ่ายอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย
เราก็ไปชนซ้ำเนาะ
เราไปเก็บรถกันนี่เราไปเก็บรถกันนี่
ใช่เราควรที่จะไปต่อตำรวจคิดเอาว่าไง
ไปเก็บรถก่อนไปเก็บรถ
คืออะไรวะบุญเรือง
เก็บรถก่อน